สวัสดีครับอาจารย์มือพิณที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับมื้อนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการคนเฮียนพิณ อี พี ที่สิบสี่นะครับสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้นะครับผมสิพาอาจารย์มือพิณทุกท่านนะครับมา ฝึกดีดเพลงนะครับจดหมายสามซองนะครับ ก่อนอื่นนะครับเช่นเคยนะครับให้อาจารย์มือพิณของเฮานะครับขึ้นคีย์พิณนะครับเป็นคีย์ A minor นะครับเด้อ นะครับ A minor บัดนี้นะครับก่อนที่เราที่ไปเข้าสู่บทเรียนกันนะครับกับผมขออนุญาตนะครับเล่นเป็นตัวอย่างให้อาจารย์มือพิณนะครับของเฮานะครับฟังก่อนหนึ่งรอบครับผม ครับมีแค่นี้นะครับสำหรับตัวท่อนหลักๆนะครับเป็นท่อนรองเพียงแต่ว่าอาจารย์มือพิณของเฮานะครับอ่า เล่นอาศัยเล่นแบบซ้ำๆวนกันเอานะครับเด้อนะครับแต่ว่าสำหรับหลักๆสิมีเพียงเท่านี้นะครับส่วนท่อนที่เขาเจ้าสิเป็นล่ำเป็นหยังสิเฮากะสับเปลี่ยนเป็นวิธีการใส่ไล่ยาวหรือว่าไล่แฮวเฮาเข้าไปเสียบแทนนะครับแทนคำร้องคำล่ำของเพิ่นในเพลงนะครับแต่ว่าท่อนร้องเพลงครับเขาก็ท่อนนี้ใส่เลยครับเพียงแต่ว่าเขาเล่นซ้ำกันไปแค่นั้นนะครับ บัดนี้นะครับเขามาเริ่มฝึกดีดที่ละท่อนที่ละท่อนกันเลยนะครับเด้อ มาฝึกท่อนที่หนึ่งกันก่อนครับผม เอาไหมนะครับซาซา เอาไหมครับอีกรอบ เอาท่อนที่หนึ่ง รอบสุดท้ายครับ ต่อไปนะครับท่อนที่สองครับ เอาไหมนะครับ เอาท่อนที่สองไม้ครับ เอาท่อนที่สองรอบสุดท้ายครับ ต่อไป ท่อนที่สามครับ เอาท่อนที่สามไหมครับ เอาท่อนที่สามอีกรอบครับ เอาท่อนที่สามรอบสุดท้ายครับ ต่อไป ท่อนที่สี่ครับ เอาท่อนที่สี่ไหมครับ เอาท่อนที่สี่อีกรอบครับ เอาท่อนที่สี่รอบสุดท้ายครับ เอาท่อนต่อไปนะครับท่อนที่ห้านะครับ เอาท่อนที่ห้าไหมครับ เอาท่อนที่ห้าอีกรอบครับ เอาท่อนที่ห้ารอบสุดท้ายครับ ครับ วันนี้นะครับเข้ามาทวนนะครับตั้งแต่ท่อนที่หนึ่งถึงท่อนที่ห้า ไปพร้อมกันแบบซ่าๆสองรอบด้วยครับเด้อ อีกรอบครับ ครับผมสำหรับ อี พี ที่สิบสี่นะครับกะสิจบการสอนไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ อาจสิสั้นในจักหน่อยนะครับ เพราะว่าลายอาจจะบ่ยาวและก็บ่ค่อยยากปานใดนะครับพบพ้อกัน อี พี ต่อไปนะครับ ในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้นะครับก็สิขอจบคลิปสอนไว้เพียงแต่เท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยครับเด้อสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ